สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่หกร้อยยี่สิบหกนะครับ ครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ คนค้นพระนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับนี่ครับ คมๆลึกๆเลยนะครับนี่นะครับ เนื้อหามวลสารนะครับนี่ครับ เป็นเม็ดๆจนก้อนเลยครับในเนื้อพระนะครับ องค์นี้เก่านะครับ สมเด็จ วัดเกตครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะครับนี่ครับ หลวงพ่ออ้นวัดบางจากศิษย์สมเด็จโตนะครับนี่นะครับ เนื้อหามวลสารเดียวกันนะครับนี่ครับ หลวงปู่อ้นวัดบางจากครับ ไปดูประวัติได้นะครับ เนื้อแตกลายงาเลยนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับเนี่ยครับ นี่ครับมีตอกโคนนะครับเนี่ยครับตอกโคนนะครับตอกโคนชัดเจนนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ตอกโค้ดนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับโค้ดนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นพระสังกัจจายนะครับ เนื้อ ใบลานหลวงพ่อกวยนะครับ พระสังกัจจายเนื้อใบลานนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับ โชคลาภนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็น พัดยศนะครับ พัดยศหลวงปู่เทศนะครับ หลวงปู่เทศศิษย์ หลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญพัดยศนะครับ มีต่อโค้ดด้านบนนะครับนี่ครับ เหรียญพัดยศหลวงปู่เทศหมายเลขห้านะครับ สภาพยังสวยนะครับ ยังสวยนะครับ เป็นกระไหลทองนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็น ปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทอง หลวงพ่อจงนะครับ ปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนี่ครับ สวยนะครับนี่ครับสวยอยู่นะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อพลอยวัดพระเงินนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อพลอยวัดพระเงินนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับมีหูในตัวนะครับ พ่อพลอยวัดพระเงินนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งอาจารโลนะครับหลวงปู่ฟั่นนะครับ พระอาจารย์ฟั่นนะครับพระกิ่งอาจารโลนะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็น พระลีลานะครับ พระลีลานะครับเม็ดขนุนนะครับนี่ครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับมีคราบกุคราบดินนะครับ หมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นพระรอดเลี่ยม เก่านะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมมานะครับพระรอดนะครับ พระรอดเลี่ยมเก่านะครับ หมายเลขสิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับหูเชื่อมนะครับ หมายเลขสิบสองนะเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าหลังมีจานนะครับนี่ครับ ตะแคงจะมองเห็นนะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วหลังจานนะครับเก่านะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ สภาพยังสวยนะครับ ยังสวยนะครับเดี๋ยว สิบสี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เป็นจอบใหญ่นะครับ เนื้อออกสีเงินเงินนะครับ ก็เป็นรูปหล่อนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อเดียวกันนะครับ เนื้อลักษณะเดียวกันเลยนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับ เป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพิมพ์พระรอดนะครับ สิบเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ หลวงพ่อพรหมครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหล่อจากระฆังเก่านะครับ สมเด็จหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่ผาดนะครับ หลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวดนะครับ บุรีรัมย์นะครับ หลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับ เป็นเหรียญ ปู่คำพันธ์นะครับ เหรียญนั่งพานนะครับ เหรียญนั่งพานหลวงปู่หลวงปู่คำพันธ์นะครับ นี่นะครับ ต่อโคนนะครับ อภิมหาทรัพย์นะครับ รุ่นอภิมหาทรัพย์ เหรียญนั่งพานหลวงปู่คำพันธ์นะครับ ยี่สิบนะครับ เป็นชินราชนะครับ ชินราชหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับนี่ครับ เนื้อทองผสมเก่านะครับดูโลหะนะครับ มีรอยแต่งตะไบนะครับ มีรอยเนื้อเกิน มีรอยเม็ดเกินนะครับนี่ครับ ตะไบหยาบนะครับ ก้นมีรอยตะไบนะครับ ตะไบหยาบนะครับ ชิ้นงานองค์นี้เก่านะครับ ผิวเป็นผิวมะละเลยนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับดูนะครับตาลึกนะครับ สภาพใช้นะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับสภาพใช้นะปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ยี่สิบสองเป็น พระกิ่งนะครับไพลีพินาศวัดบวรนะครับ เป็นเนื้อทองผสมหล่อโบราณนะครับ กิ่งไพลีพินาศนะครับวัดบวรนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีศูนย์เก้านะครับ ลงยานะครับ ดูหูนะครับปิ้นนะครับ โสธรลงยาปีศูนย์เก้านะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแจ้งวัดโนนสูงนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อแจ้งวัดโนนสูงโคราชนะครับ รุ่นแรกนะครับ พ่อแจ้งวัดโนนสูงโคราชรุ่นแรกนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็น แหวกม่านข้างเม็ดหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ นี่ครับเป็นพระพิมพ์แหวกม่านนะครับข้างเม็ดนะครับหลวงพ่อกวยเนื้อผงนะครับนี่ครับ คมลึกกับเก่านะครับเนี่ยครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญรอห้านะครับ เหรียญรอห้าหลวงปู่เริ่มนะครับหลวงพ่อเริ่มปรโมวัดจุกเชอนะครับนี่ครับ หลวงพ่อเริ่มปรโมครับ ชลบุรีนะครับ เกจิชื่อดังของชลบุรีครับหลวงพ่อเริ่มนะเป็นเหรียญสแตมรอห้านะครับ หลวงพ่อเริ่มนะครับวัดจุกเชอนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหัวโตปีสามเจ็ดนะครับวัดช้างให้นะครับนี่นะครับ องค์นี้สวยนะครับซีนเดิมๆ ผิวแดงเลยนะครับนี่ครับมีโค้ดนะครับต่อโค้ดนะ องค์นี้ผิวแดงเดิมเลยนะครับ ทวดปีสามเจ็ดวัดช้างให้นะครับนี่ครับ ผิวแดงเดิมเลยนะครับ ซีลเดิมๆเลยนะครับ หมายเลขยี่สิบแปดเป็นเหรียญรอเก้านะครับทรงผนวดนะครับเหรียญทรงผนวดนะครับ ตรงนี้ก็ผิวแดงเดิมเลยนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับ ปีศูนย์แปดผิวแดงๆเลยนะครับผิวไฟเลยนะครับ คมๆตึงๆเลยนะครับนี่ครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่คล่ำนะครับรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงปู่คล่ำวัดวังว่ารุ่นแรกนะครับนี่ครับ กระไหลเงินนะครับ มันเปื้อนนะครับพวกนี้ครับ แต่ยังสวยคมนะครับหลวงปู่คล่ำวัดวังว่ารุ่นแรกนะครับ หมายเลขสามสิบนะครับเป็นเหรียญรอเก้า นี่ครับเหรียญรอเก้าราชินีนะครับ ปีสามห้านะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับปีสามห้านะครับ สวยนะครับเป็นสีทองเลยนะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ